อังกฤษเข้าไปมีอิทธิพลในอินเดียผ่านบริษัทอินเดียตะวันออก บริษัทการค้าที่เบื้องต้นเดินทางมายังอินเดีย เพื่อหาเครื่องเทศเมื่อราวศตวรรษที่ สิบเจ็ด ก่อนค่อยๆขยายอิทธิพลทางการทหารและการปกครอง ต่อมาเมื่อเกิดเหตุจลาจลครั้งใหญ่ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด กองทัพอังกฤษ ได้ใช้กำลังปราบปรามก่อนประกาศใช้กฎหมายก่อตั้งรัฐบาลอินเดีย ซึ่งเป็นการถ่ายโอนอำนาจการปกครองของอินเดียจากบริษัทอินเดียตะวันออกมาที่ราชอาณาจักรในเดือนสิงหาคมคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด แต่การปกครองกดขี่ชาวพื้นเมืองของอังกฤษ ก็ทำให้เกิดการต่อต้านอย่างต่อเนื่อง เช่นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า หลังเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ที่ทหารอินเดียนับล้านเข้าร่วมสงครามในกองทัพจักรวรรดิอังกฤษ ด้วยหวังว่าพวกเขาจะได้รับการปฏิบัติที่ดีขึ้นหลังสงคราม อย่างไรก็ดี เหตุการณ์หลังสงครามมิได้เป็นไปดังที่ชนพื้นเมืองคาดหวัง อังกฤษยังไม่ยอมให้ชนพื้นเมืองมีบทบาทในการกำหนดชะตากรรมของตนเอง จึงทำให้เกิดการประท้วงขึ้นหลายครั้งหลายคราว เหตุการณ์ที่จันเลียนวาลาบัง ลานสาธารณะของเมืองอมฤตสา คือเหตุการณ์ที่เกิดความสูญเสียมากที่สุด เมื่อทหารรัฐบาลบริติชกราดยิงใส่ฝูงชนเพื่อสลายการชุมนุม จนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ร้อย ราย และบางสถิติอ้างว่า มีผู้เสียชีวิตเกิน หนึ่งพัน ราย แม้จะถูกปราบปรามอย่างรุนแรง ผู้นำหลายคนของอินเดีย ก็ยังพยายามเรียกร้องสิทธิในการกำหนดชะตากรรมของตนจากอังกฤษ ต่างกรรมต่างวาระกันเป็นเวลาต่อเนื่องหลายทศวรรษ จนกระทั่งเข้าสู่จุดสูงสุด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในเดือนสิงหาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อมหาตมะคานธีออกมาเรียกร้องให้อังกฤษไปให้พ้นจากอินเดีย เพื่อให้ชาวอินเดียต่อกรกับกองทัพญี่ปุ่นด้วยสันติวิธี แต่บริติชตอบโต้ด้วยการจับกุมคานธีและผู้นำรายอื่นๆไปขังคุก ก่อนที่ชาวอินเดียกว่า หกหมื่น คน จะถูกอัดแน่นในคุกของจักรวรรดิอังกฤษ ในเวลาหลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือน หลังสงครามโลกครั้งที่สองขบวนการชาตินิยมของอินเดีย ยิ่งดำเนินกิจกรรมอย่างเข้มข้นยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันก็เกิดความรุนแรงระหว่างชาวฮินดูและมุสลิม ทำให้มีการเรียกร้องให้แบ่งแยกดินแดนของชาวฮินดูและชาวมุสลิมออกจากกัน และในเดือนมีนาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ลอร์ดเมาท์แบตเทนเข้ามาดำรงตำแหน่งอุปราชของอินเดีย เพื่อเตรียมการถ่ายโอนอำนาจให้กับผู้นำท้องถิ่น จากนั้นในเดือนมิถุนายน รัฐสภาอังกฤษผ่านกฎหมายว่าด้วยอิสรภาพของอินเดีย โดยให้ปากีสถานมีอิสรภาพในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ส่วนอินเดียให้มีอิสรภาพในวันที่ สิบห้า สิงหาคมปีเดียวกัน